จ้าแม่จ๋า
อ้าว อืมสวัสดีครับ
โอ้พ่อพ่อจ๋า
ครับ
หนูหนูไปดูหวยกับน้องกุมารแล้ว หนูตะเคียนทองนะพ่อ
มายังไงวันเนี้ย
ก็หลวงพ่อบอกว่าให้หนูมาบอกพ่อก่อน
ให้มาบอกก่อน
วันนี้วันที่เท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบเจ็ดวันนี้
ยี่สิบเจ็ดสามสิบเขาจะให้โค้งสุดท้ายเลยพ่อ
ครับ
หนูให้ไว้สองตัว แล้วก็ล่างสองตัวนะพ่อนะ ได้ไหมจ๊ะ
ได้ได้
บนน่ะ พ่อ บนน่ะ บนวิ่งไปเลยหนึ่งจ้ะ บนน่ะยังไงก็มีหนึ่งจ้ะพ่อ บนน่ะหนึ่ง แล้วก็ข้างล่างอ่ะ มีห้าจ้ะพ่อจ๋า เลขล่างนะ มีห้า ข้างบนหนูหนูจะให้ไว้ ให้หนึ่งแปดสามจ้ะพ่อจ๋า
เดี๋ยวเขียนเดี๋ยวเขียน
โอ้นี่กฐินแล้วเนาะ หลวงพ่อก็ยังไม่ลงมาเลย ลงแล้วก็น้องก็ยังไม่มาเลย
ไปไหนไม่รู้นี่ว่า
กฐินยังไม่หมดจ้า เดี๋ยวหนูจะเขียนให้หนูตะเคียนทองแม่ซื้อนะ เพราะหนูก็ให้พ่อให้แม่ถูกมาตั้งหลายงวดนะมีผิดงวดนั้น หนูให้เก้าสี่เก้าสี่สองเก้าสี่สองเก้าก็หกตัวเดียวกันที่อกออกสี่หกสี่เก้าจ้า เดี๋ยวหนูเขียนให้จ้าพ่อจ๋า เดี๋ยวหนูจะรีบไป
จะรีบไปไหนล่ะ
ไปกฐินเขาจ้า พ่อพ่อจะทำบุญกันเมื่อไหร่จ๋า
นี่แหละก่อนปีใหม่นี่แหละ
โอ้พ่อเรียกหนูมาด้วยนะ เพราะถ้าพ่อถูกพ่อไปหาหนูนะ
ไปไป
ไปบอกว่าให้ไปไหว้หลวงพ่อสมหวัง บอกให้เปิดทางให้หนูมาบ้านพ่อหนู ก็แม่อยู่ไกลเนาะ
อันนี้เขาเปิดออกมาเนี่ย
ยังไม่เปิดจ้า ถ้าถ้าพ่อกับแม่ไม่ได้ไปหาหนู หนูก็มาบอกหวยไม่ได้จ้ะ
ไป ไปอยู่
ถ้าถูกที่หนูให้ไว้นี่นะพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ต้องพอหวยออกแล้วก็ไปเลยนะจ๊ะ
ไปไป
ไปบอกหลวงพ่อเปิดทางทีว่ามันออกพรรษาแล้ว มันทอดกฐินแล้ว จะได้มาร่วมกัน ระวังน้องน้อยนะต่อไปเนี้ย นี่น้องไม่ให้สองงวดนะ แต่ให้หนูมาให้ น้องน้อยไม่ให้จ้ะ เขาทำอะไรแต่หนูบอกไม่ได้นะพ่อเนาะ น้องบอกให้ปิดเป็นความลับจ้ะ เดี๋ยวน้องให้หางนึง น้องฝากมาเดี๋ยวหนูจะบอกจ้ะของน้องอะ แต่หนู หนูจะให้พ่อพ่อถ้าถูกพ่อไปนะจ๊ะ
ไปไป
โอ้ยวันนั้นหนูก็ไปแม่เรียกหนูไปกฐินที่โน่นผีเยอะมากเลยพ่อ
อืม
ถึง
ผีเยอะมากจ้ะ
ถึงลุงเขาจะตามมาให้เองไหมนี่
คนชื่อคนชื่อยาว่าจะมาแต่มาไม่ได้
มาไม่ได้
เพราะว่าร่างร่างแม่ร่างแม่โมอ่ะ เขามาไม่ได้ร่างแม่มือไม่เปิดทางจ้ะเขาอยู่ทางไกล เขาอยู่ประเทศเขาถ้าร่างแม่โมไม่เปิดก็พ่อไม่บอกกับเขามันมาไหว้ก็ไม่บอกจ้า ระวังให้ดีนะหวยตัวเนี้ยเดี๋ยวหนูจะเขียนนะข้างบนนะมีหนึ่งจ้าพ่อยังไงก็มีหนึ่งจ้า ข้างล่างอะมีห้าจ้ามีห้า ถ้าใครเล่นเป็นนะจ๊ะ ห้า ห้าลูดไปเลยจ้ะ ห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดนี้จ้ะห้าเก้าอ่ะ ถ้าใครเล่นเป็นจบเอาจ้า ยังไงก็มีนะจ๊ะพ่อจ๋าห้า น้องน้อยมันฝากมาให้หางหนึ่งเดี๋ยวจะวงให้ของน้องน้อยจ้ะ ของน้องน้อย
เอาด้วยเนี่ย
หวยลาวเดี๋ยวเขามีคนมาให้จ้ะสายๆเนี่ย
เนี่ย
จ้ะ เดี๋ยวได้สายเขามีคนมาให้ งวดที่แล้วก็ของตายาวก็ของของตาเซออกสามตัวเลยเนาะพ่อเนาะ
สามตัว
แล้วก็ของน้อยออกห้าศูนย์ก็ออกอีกจ้ะ วันที่ไอ้น้อยมาให้ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูหนูให้ไปก่อนวันนี้มาเอาหวยลาวนะจ๊ะแพงห้าบาทก็ได้จ้ะ เดี๋ยวหวยเนี่ยจ้าซื้อไว้เลยนะ งวดนี้อย่าถอยนะซื้อสักตัวละห้าบาทก็ได้เดี๋ยวหนูให้วันที่เท่าไหร่เดือนพ่อ
ที่หนึ่ง
จ้าเดี๋ยวหนูสวัสดี
จ้าจ้าจ้ายาวๆสวยๆ
สวัสดีจ้า
เออจ้า
เอฟ ซี ของ ตะเคียนทองของของหนูจ้าทุกๆคนหนูอยู่วัดหลวงพ่อเปิ่นนะจ้า จำหนูได้ไหมจ้าตะเคียนทองจ้าหนูจะมาให้ก่อนเลยจ้าหลวงพ่อบอกให้มาบอกทางพ่อทางแม่ก่อนเดี๋ยวเขาไม่รู้
อีนี่ตรงนะ
แล้วน้องน้อยจ้าน้องน้อยให้ด้วยหางหนึ่งเดี๋ยวหนูจะวงของน้องน้อยให้จ้า โอ้ ออกพรรษาแล้วกฐินแล้วขอให้ปังๆกันนะจ้าแล้วก็พ่อกับแม่ไปหาหนูนะ เอา
ไปอยู่ไปอยู่
เอาเอาเอาหนูไม่เอาอะไรหรอกจ้ะเที่ยวนี้เอากล้วยกับน้ำแดงจ้ะ
สวัสดีจ้า
สองอย่าง โอ้เดี๋ยวหนูเขียนให้จ้ะ แม่จ๋าซื้อนะจ๊ะซื้อห้าบาทก็ได้ วันที่เท่าไหร่นะพ่อ
ที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเดือนอะไรเนาะ
เดือนสิบเอ็ด
จ้า จ้า จ้าจ้าใหญ่ๆเลย จ้าใหม่จ้าใหม่ จ้าทำสวยๆสิ
อืมอืม
กลัวอะไรมันเป็นโรคอะไร
ตะเคียนทอง
บนนะจ๊ะ โอ้
ฟันเหลืองก็แล้วจริงๆก็
หนึ่งแปดสาม หก สี่สาม
หนูไม่วงนะจ๊ะพ่อจ๋า
ไม่วงไม่เป็นไร
ไม่วงจ้าแล้วล่าง ล่างของน้องน้อยหางหนึ่งจ้าจ้าน้องน้อยกวากมาจ้า ล่างนะจ๊ะ
ห้าศูนย์ห้าแปดห้าหนึ่ง
กลัวมันไม่ออกจ้ะ
ห้าสาม
จ้ะ แค่นี้นะจ๊ะ
ฉีดอะไรตัวไหนมากอะฉีดห้าแปด
หนูไม่รู้หนูบอกไม่ได้หนูบอกไม่ได้จ้า
ฉีดห้าแปดเลย
นี่นะจ๊ะซื้อนะจ๊ะ ซื้อนะจ๊ะซื้อนะจ๊ะ ซื้อก็ตัวละห้าบาทก็ได้พ่อเลขล่างซื้อห้าสามห้าศูนย์ห้าหนึ่งตัวละห้าบาทก็ได้ ห้าบาทก็ได้ตั้งสามร้อยเนาะพ่อเนาะ แต่บน ยังไงหนึ่งมาจ้ะพ่อหนึ่งมาแน่นอนจ้ะของตะเคียนทองวัดหลวงพ่อเปิ่นนะจ๊ะหลวงพ่อสมหวังบอกว่าให้มาบอกให้มาก่อนจ้ะจะมาสรุปกันวันที่สามสิบนะจ๊ะพ่อจ๋า พ่อจ๋า หนูให้หนึ่งแปดสามหกสี่สาม ระวังให้ดีนะพ่อให้ดีนะ ตัดเล่นให้ดี
ไม่ระวังแล้ว
ตัดเล่นให้ดีสองหางนี่พ่อซื้อได้ไหมพ่อ
ได้
สองหางเนี่ยซื้อได้ไหมจ๊ะพ่อซื้อก็ซื้อห้าบาทคูณห้าบาทก็ได้พ่อซื้อตัวละ ร้อยคูณร้อยก็ได้สามตัวเนี่ย เนี่ยสองหางเนี่ย ถ้าไม่มีก็ซื้อห้าบาทคูณห้าบาทก็ได้เนาะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะเหลือตัวเดียว
ครับ
เดี๋ยวจะมาตัวเดียว โค้งสุดท้ายวันที่สามสิบเนาะพ่อเนาะ แต่ล่างอ่ะพ่อซื้อ ถ้าพ่อซื้อได้ซื้อสามตัวเนี่ยจ้ะ แต่หนูว่ามันจะออกตัวนี้นะ ถ้าไม่ออกตัวนี้ก็ออกตัวเนี้ยจ้ะ
ห้าศูนย์ห้าแปดห้าสาม
หวยสองตัวนี่น่ากลัวนะ ล่างมีห้าจ้ะ ยังไงก็มี มันจะมีที่เขาวางไว้มีห้าศูนย์ห้าแปดห้าสามห้าหกอีกตัวจ้ะ ที่เขาวางแต่หนูไม่ให้ห้าหก เดี๋ยวมันจะเยอะเนาะแม่เนาะ มันเยอะ นี่ของหนูบอกไม่ได้จ้ะ ให้ซื้อแค่นี้นะจ๊ะ อันไหนที่ขีดขีดขีดนะจ๊ะพ่อจ๋า ให้ระวังนะจ๊ะ ถ้าพ่อถ้าถูกแล้วไปหาหนูด้วยนะ ไปบอกให้หลวงพ่อสมหวังเปิดทางให้หนูทีหนูจะมานี่จ้ะ เพราะว่าศาลมันเยอะศาลใหญ่อะหนูมาไม่ได้ พอถึงศาลเขาก็ต้องให้หนูกลับ มันคนละเขตกันจ้ะ พ่อจะได้ไม่ต้องไปหาหนู พ่อไปทีไรหนูไม่เคยให้พลาดเลยเนาะพ่อเนาะ
ไปต้องไปอยู่
สามตัวสองตัวงวดที่แล้วพ่อก็หกสี่พ่อก็ไปเลี้ยงหนูแล้วจ้ะ งวดนี้หนูให้ นี่นะจ้ะ หนึ่งอะยังไงก็มาจ้ะพ่อบนน่ะ บนน่ะยังไงก็มาจ้ะหนึ่งอะ ข้างล่างห้าจ้ะ ที่หนูขึ้นหลายวันแล้วไปเฝ้ากับน้องน้อย นี่จ้าของหนูนะจ้าตะเคียนทอง วัดหลวงพ่อเปิ่นจ้าวันที่สามสิบเขาจะมารวมตัวกันให้ที่นี่หางเดียวล่างหาง บนหางหนึ่งจ้า แต่สามหางก็ซื้อได้นะพ่อเนาะซื้อตัวละสิบบาทจ้า
ได้
บอกแม่ด้วยนะจ้า แค่นี้นะจ้า เดี๋ยว เดี๋ยวประมาณบ่ายโมงจะมาให้หวยลาวจ้า
ครับ
จ้า สวัสดีจ้า พ่อจ๋าแม่จ๋าสวัสดีจ้า โอ้ย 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 อ้าว